สิ่งนั้นคุณผู้ฟังคิดว่าในช่วงเวลาที่คัดเลือกคนมาช่วงเวลาไหนเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดครับ ทำอย่างไรเขาถึงจะสามารถรู้ได้ว่าใครมี EQ ที่สูง ใครมี EQ ที่ต่ำ และใครมี EQ ที่ต่ำ แต่แสร้งทำว่าตัวเองมี EQ ที่สูง เขาขุดค้นตำรานับร้อยนับพันเล่ม เขาอ่านงานวารสาร งานอ่านเอกสาร อ่านงานวิจัย นับพันครับ แต่ก็พบว่าทุกงานวิจัยทุกตำราทั้งหมดไม่สามารถเอามาตัดสิน EQ ได้เลย ตำราเดิมๆไม่สามารถใช้ได้ แต่สิ่งนี้ที่สามารถสะท้อนพฤติกรรม EQ ของมนุษย์ได้ดีที่สุด สิ่งนั้นคือ การหัวเราะครับ รู้สึกว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงเร็วใช่ไหมครับ รู้สึกว่าจัดการชีวิตตัวเองมันยากขึ้น วันนี้เราจะมาแก้สิ่งนั้นกันครับ ถึงแม้มันจะมีบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ แต่จะมีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมาก และถ้าคุณควบคุมสิ่งนี้ได้ คุณจะควบคุมทุกอย่างในโลกนี้ได้เลย สิ่งนั้นครับคือตัวท่านเอง เพียงแค่ว่าคุณไม่ยอมแพ้ และวินัยชีวิตจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้คุณก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นไปได้ สัมมนานี้ครับจัดขึ้นในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัตร Silver คุณจะได้เรียนออนไลน์ สอง วันในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ สิงหาคม และบัตร Gold ครับ หากคุณอยากจะมาเจอสัมมนาสดแบบ onsite ลงมือทำจริงๆ เจอเวิร์กช็อปจริงๆ เจอ community จริงๆ เราจะมาได้เจอกันตัวเป็นๆด้วย สามารถดูรายละเอียดได้ที่ ไลน์ at at the library หรือจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับ และไว้เรามาเจอกันครับ เราจะมาค้นหาเครื่องมือนี้ไปด้วยกัน เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่าน โปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ หนึ่ง ล้าน sub ด้วยครับ ได้ไหมครับ สำหรับ Super Communicator Part ที่ สี่ นะครับ วิธีฟังความรู้สึกที่ไม่มีใครพูดออกมา ผมว่าถ้าคุณเข้าใจคอนเซปต์ของเรื่องราวนี้นะครับ คุณจะเป็นคนที่เห็นทั้งวัจนภาษาและอวัจนภาษาของมนุษย์ ดังนั้นหัวข้อที่เราจะมาคุยกันครับ หากมีใครสักคนคุยกับคุณ และเขาโกหก คำถามคือคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาโกหก หรือถ้ามีใครสักคนใครสักคนกำลังคุยกับคุณ และเขาทำท่าทีอารมณ์ดีมากเลย แต่จริงๆเขารู้สึกแย่มาก อะไรคือสัญญาณที่คุณสามารถดูได้ว่าจริงๆแล้วเขากำลังแสร้งทำเป็นอารมณ์ดี และหากคุณต้องการที่จะสัมภาษณ์ใครสักคนมาร่วมงานกับคุณ แน่นอนคุณต้องอยากได้คนที่มี EQ สูง มีวุฒิภาวะสามารถควบคุมตัวเองได้ คุณจะต้องดูอะไรที่คุณประเมินได้แม่นยำเลยว่าเขาจะเป็นคนที่เหมาะสมที่จะเข้ามาร่วมทีมกับคุณจริงๆ คุณจะรู้ใน episode นี้ครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ มีเหตุการณ์หนึ่งที่ค่อนข้างโด่งดัง และผมเองก็เพิ่งมีโอกาสได้รู้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ เรามาเข้าซีนกันครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ องค์การ นาซา ส่งจรวดออกไปนอกโลกอยู่บ่อยครั้ง ในช่วงปีนั้นนะครับ เป็นปีที่นวัตกรรมทางด้านอวกาศเนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดมาก เพราะหนึ่งมีเรื่องของสงครามเข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งสงครามโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงสงครามเย็น ในช่วงสงครามเย็นครับ มีการเติบโตของนวัตกรรมทางอวกาศ เพราะว่ามันมีการแข่งขันกัน ภาษาบ้านเราก็จะเรียกว่าแบ่งเบ่งกล้ามแข่งกันนะครับ โดยเฉพาะฝั่งโซเวียตกับฝั่งสัมพันธมิตร สิ่งที่เขาเอามาแข่งกันในด้านของนวัตกรรมอวกาศก็คือ ใครส่งยานอวกาศไปได้ก่อนสำเร็จ ใครส่งไปได้ไกลกว่าสำเร็จ ใครส่งคนไปแล้วอยู่ได้นานกว่าก็คือสำเร็จ จนกระทั่งมันเหมือนจะมีเหตุการณ์หนึ่งด้วยครับ ที่ว่าทางฝั่งสัมพันธมิตรจะระเบิดดวงจันทร์ ผมไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์นี้เป็นมีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะครับ แต่คร่าวๆก็คือ ด้วยความที่มันมีการแข่งขันทางสงครามเย็นสูงมาก ก็เลยมีความเชื่อหนึ่งที่ว่าหากประเทศใดประเทศหนึ่งสามารถระเบิดดวงจันทร์ได้ก่อนแสดงว่าประเทศนั้นนวัตกรรมอาวุธทางอวกาศจะต้องแข็งแรงมากแน่ๆ แต่โชคดีครับ ที่งานนี้โปรเจกต์นี้มันถูกพับเก็บไป เพราะถ้ามันไม่ได้ถูกพับเก็บไป เราอาจจะไม่ได้เห็นน้ำขึ้นน้ำลงและดวงจันทร์อาจจะไม่อยู่ให้เราเห็นก็ได้นะครับ แต่อันนี้ครับเหตุการณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ ด้วยความที่นวัตกรรมทางด้านอวกาศเติบโตค่อนข้างเยอะ และยิ่งยานอวกาศถูกส่งออกไปมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งมีการพัฒนามากขึ้นเท่านั้น จากตอนแรกที่ส่งไปแค่ยานอวกาศส่งสัตว์ไปส่งสุนัขหมาแมวหมูป่าไป จนวันหนึ่งก็สามารถส่งคนไปได้ แต่ในช่วงที่นวัตกรรมทางด้านอวกาศกว่าจะส่งคนไปได้ มันก็มีการสูญเสียค่อนข้างเยอะ จนกระทั่งครับ ความมั่นคงของระบบยานอวกาศมันสูงมากขึ้น ทางองค์การ นาซา ก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าเราสามารถส่งคนให้เดินทางบนอวกาศในระยะทางไกลๆได้ จนในเหตุการณ์ในตอนนั้นครับ ยานอวกาศไม่ได้นวัตกรรมอวกาศไม่ได้มีแค่ยานอวกาศ แต่มีสถานีอวกาศด้วย ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่มันมีสถานีอวกาศครับ ยานอวกาศที่ต้องการจะไปเติมเชื้อเพลิง จะไปพักเครื่อง จะไปทำอะไรก็ตามแต่สามารถจอดพักที่นี่ได้ ก็เหมือนการที่เราเดินทางจากกรุงเทพไปพัทยาแล้วก็ต้องแวะจุดพักรถแถวๆบางปะกง มันจะอารมณ์นั้นเลยครับ ทีนี้หากคุณเป็นนักบินอวกาศนะครับ แล้วถ้าคุณเดินทางแล้วมันมีจุดพักพักเครื่อง แน่นอนว่าคุณก็จะต้องใช้เวลาอยู่บนอวกาศมากขึ้น ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจครับ แล้วการที่มนุษย์คนหนึ่งจะต้องใช้เวลาอยู่นอกโลกนานขึ้น มันมีผลอะไรบ้าง โดยเฉพาะทางใจ อันนี้เป็นคำถามที่เกิดขึ้นนะครับ และทีนี้ครับ สมมติคุณเป็นคนธรรมดา แน่นอนว่าการที่คุณได้ออกไปท่องอวกาศ มันน่าจะเป็นอะไรที่ miracle มันดู perfect มากเลยครั้งหนึ่งผมก็อยากไป แต่ถ้าคุณได้เป็นนักบินอวกาศจริงๆ ที่ต้องไปทำงานจริงๆ นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นครับ เรามาดูในตัวยานของเราครับ ในตัวยานของเราจะมีแผงควบคุม มีวิวที่คุณไม่สามารถเห็นได้จากในโลก คุณจะต้องไปนอกโลกเท่านั้น มันก็จะค่อนข้างไฮเทค ในยานอวกาศลำนี้ครับ จะมีคนอยู่สามคน ผมวาดหมวกนักบินอวกาศ มันเหมือนหมวกกันน็อกเลย จะมีคนอยู่สามคนครับ ผมจะพยายามวาดให้มันเหมือนที่สุดนะครับ นักบินอวกาศสามคนนี้ครับ ก็จะต้องทำงานร่วมกันอยู่ในยานที่จริงๆแล้วพวกเขาก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นยาน มันน่าจะเป็นกระป๋องที่ถูกอัดแน่น แล้วคุณก็จะมีเห็นแต่วิวสีดำๆ เห็นดวงดาวอื่นๆนับไม่ถ้วน และคุณก็เห็นบ่อยจนคุณเบื่อ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักบินอวกาศครับ พอนักบินอวกาศจะต้องอยู่บนเครื่องนานมากขึ้น ผลกระทบทางจิตใจมันสูงขึ้นครับ ผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ หากคุณอยากจะเป็นนักบินอวกาศ คุณจะต้องโดน test อะไรบ้าง ในช่วงแรกครับ แน่นอนคุณจะต้อง test เรื่อง attitude ความคิด ความอ่าน ความสามารถทางการคำนวณ ยิ่งคุณจบสาขาที่มันเป็น specific skill เช่นหมอ วิศวะ นักวิทยาศาสตร์ นักคณิตศาสตร์ แน่นอนว่าองค์การ NASA ก็จะต้องการคุณมากขึ้น ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ นักบินอวกาศเหล่านี้มีความเก่งมากๆครับ มีร่างกายที่ดีด้วย เพราะเขาจะต้องทดสอบการอยู่กับสภาวะที่แรง G มันผิดปกติ เขาจะต้องอยู่กับสภาวะที่เครื่องเกิดการหมุน ยิ่งถ้าเขาอ้วก แสดงว่าการสอบนั้นมันก็ไม่ผ่าน ดังนั้นร่างกาย ความฉลาด ผ่านแน่นอนครับ เกินค่าเฉลี่ยแน่นอน แต่สิ่งที่พวกเขาเริ่มเห็นผลกระทบบางอย่างคือเรื่องของ EQ ครับ เพราะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งครับ เป็นเหตุการณ์ที่ยานอวกาศลำนี้จะต้องอยู่นอกอวกาศนานกว่าปกติ แล้วมีกัปตันเรือคนหนึ่ง กัปตันยานสิครับ กัปตันยานคนนี้ครับ พอจะต้องอยู่ที่นอกโลกนานขึ้น เขาเริ่มสูญเสียการควบคุมตนเอง เขาเริ่มบ่น เริ่มตำหนิเพื่อนร่วมยานอวกาศ แล้วการบ่นการตำหนิการประชดประชันเล็กๆน้อยๆนี่ครับทำให้มูดมันเปลี่ยนไปหมดเลย จากเหตุการณ์ตอนแรกครับที่ว่า เอ้ย ทำไมห้องนี้มันร้อนจัง ทำไมจะต้องมาทำงานอะไรแบบนี้ด้วย การบ่นเล็กๆน้อยๆนี่ครับทำให้สภาวะจิตใจของสองคนนี้รู้สึกไม่ค่อยโอเค แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ คนนี้เป็นพี่ใหญ่สุด จนกระทั่งความ friction หรือความรู้สึกเชิงลบนี้ครับ จากรอยร้าวเล็กๆ มันเริ่มเป็นรอยร้าวที่ใหญ่ขึ้น จากตอนแรกแค่บ่น ตอนนี้เริ่มด่าด้วยกันเอง เริ่มด่ากันเอง เฮ้ย ทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ทำไมพวกแกไม่ตั้งใจทำงานเลย พอการตำหนิเหล่านี้เกิดขึ้นครับ และพวกเขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนยานลำนี้เป็นปีๆเลยนะครับ ในการไปนอกโลก มันก็เลยเกิดสภาวะทางจิตใจที่แย่มากๆ พอสภาวะทางจิตใจของนักบินอวกาศแย่ครับ การทำงานมันก็แย่ตามไปด้วย จากตอนแรกแค่บ่นเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้กลายเป็นการทะเลาะกันไปแล้วครับ จนท้ายที่สุด ด้วยความที่ยานอวกาศทุกลำนะครับ จะมีการบันทึกเสียงไว้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น สิ่งเหล่านี้ถูกส่งมายังพื้นโลกของเราครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหารูปก่อน โอเค ที่นี่ครับ กลับมาที่พื้นโลกของเราครับ ณ องค์การ นาซา ครับ ณ ที่อย่างนี้ครับ ในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย ช่วงทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ เหตุการณ์เหล่านี้ครับ ถูกพูดถึงบ่อยมากขึ้น นักบินอวกาศหลายคนไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่เขาจะต้องอยู่นอกโลกนานๆ สิ่งเหล่านี้เริ่มเป็นประเด็นสำคัญที่ว่า ถ้าอย่างนั้นแล้ว การที่เราจะคัดเลือกคนมาเป็นนักบินอวกาศ มันจะต้องมีบางอย่างถูกเปลี่ยนแปลง สิ่งนั้นคุณผู้ฟังคิดว่าในช่วงเวลาที่คัดเลือกคนมา ช่วงเวลาไหนเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดครับ ที่คุณจะได้ดูความคิดความอ่านเขาจริงๆ คำตอบคือ ช่วงของการสัมภาษณ์ครับ ณ ห้องสัมภาษณ์ครับ มีการทำการทดสอบเรื่องนี้มากครับ มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่า เทอเรนซ์ แม็กไกวร์ครับ เทอเรนซ์ แม็กไกวร์ครับ เป็นคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องของการคัดเลือกคนมาเป็นนักบินอวกาศ สิ่งที่เขาจะต้องหาให้ได้เลยก็คือเรื่องของการทดสอบ EQ เรื่องของ EQ ทำอย่างไรเขาถึงจะสามารถรู้ได้ว่าใครมี EQ ที่สูง ใครมี EQ ที่ต่ำ และใครมี EQ ที่ต่ำ แต่แสร้งทำว่าตัวเองมี EQ ที่สูง สิ่งเหล่านี้ครับ เขาขุดค้นตำรานับร้อยนับพันเล่ม เขาอ่านงานวารสาร งานอ่านเอกสาร อ่านงานวิจัย นับพันครับ แต่ก็พบว่าทุกงานวิจัยทุกตำราทั้งหมดไม่สามารถเอามาตัดสิน EQ ได้เลย เพราะ หนึ่ง สมมติคุณ คุณได้รับคัดเลือกว่าคุณสามารถเข้าสัมภาษณ์เพื่อที่จะเป็นนักบินอวกาศ แน่นอนครับคุณก็จะต้องเตรียมตัว คุณก็จะต้องเตรียมวิธีตอบคำถามที่มันดีที่สุดที่คุณเชื่อว่าคนเขาจะซื้อ นั่นหมายความว่าคุณรู้เกม คุณรู้ข้อสอบก่อนที่คุณจะไปสอบจริง ซึ่งมันใช้ไม่ได้ครับ หากเขาจะต้องวัดในเรื่องของ EQ สิ่งต่อมาก็คือ และเขาจะต้องวัดจากอะไร ถึงจะรู้ EQ ได้ จนกระทั่งเขาได้เจอผู้สัมภาษณ์สองคนหลักๆที่ทำให้เขาเห็นแนวความคิดบางอย่างครับ ผู้สัมภาษณ์คนที่หนึ่งครับ เป็นนายทหารที่ออกจากราชการ มีร่างกายที่ค่อนข้างกำยำ มีความสุขุม นุ่มลึก แล้วดูเลยว่ามีภาวะผู้นำสูงมากแน่ๆ โดยเฉพาะในยามวิกฤต ผมให้คนนี้เป็นตัว A แล้วกันครับ ใน A คนนี้ครับ แรกเริ่มของการสัมภาษณ์ครับ เทอร์เรนซ์ใช้วิธีการทดสอบบางอย่าง เทอร์เรนซ์ครับ จะหยิบสมุดติดตัวไป แล้วก็ทำสมุดตก แล้วก็บอกว่าทำเป็นเก็บ แล้วก็หัวเราะ สิ่งที่นาย A ทำครับก็คือเห็นว่าเทอร์เรนซ์กำลังเก็บ แล้วก็กำลังหัวเราะ แล้วก็ไม่ได้อะไร จนกระทั่งสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มา เขาก็ค้นพบว่านาย A ไม่เหมาะกับการเป็นนักบินอวกาศ ทั้งที่นาย A นะครับเป็นอดีตทหาร มีประสบการณ์ มีความสามารถในการเผชิญกับความเสี่ยง ตัดสินใจได้แม่นยำ แต่ถูกประเมินว่า EQ ต่ำ ตรงนี้น่าสนใจมาก ในขณะที่นาย B ครับ เป็นคนที่ใช้คำว่าค่อนข้างปั๊มปั๊มเปิดๆแล้วกันครับ แต่ในคุณเทอร์เรนซ์ครับ ก็ใช้วิธีการทดสอบแบบเดียวกัน ก็คือถือหนังสือเข้ามาในห้อง แล้วก็ทำตก แล้วก็บอกว่า อ๋อ ช่วงนี้ผมค่อนข้างซุ่มซ่ามนิดนึง แล้วเขาก็หัวเราะ สิ่งที่นายบีทำครับ ก็คือ หัวเราะตามครับ แล้วก็เดินเข้าไปช่วยคุณเทอร์เรนซ์เก็บสมุด แล้วก็มาสัมภาษณ์กันเหมือนเดิม พอสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์กันมาครับ สิ่งที่เขารู้สึกว่ามันเกิดขึ้นก็คือทั้งสองคนนี้จูนกันติดได้ง่ายมาก จนกระทั่งผลลัพธ์ของการสัมภาษณ์เทอร์เรนซ์ได้เขียนเลยครับ ตำราเดิมๆไม่สามารถใช้ได้ แต่สิ่งนี้ที่สามารถสะท้อนพฤติกรรม EQ ของมนุษย์ได้ดีที่สุด สิ่งนั้นคือ การหัวเราะครับ ตรงนี้น่าสนใจมากครับ การหัวเราะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ในตอนนั้นที่เทอร์เรนซ์ทำการทดสอบผู้สัมภาษณ์หลายคนมาก แล้วก็หาไม่ได้ว่าอะไรคือจะเป็นสิ่งที่วัด EQ คนได้ดีมากที่สุด เขาเลยมาเริ่มต้นการตั้งนิยามคำว่า EQ ซะก่อน EQ ครับ ความสามารถ ในการเท่าทัน พลังงาน และปรับอารมณ์ ผมชอบคำนิยามนี้มากครับ EQ เท่ากับความสามารถในการเท่าทันพลังงานและปรับอารมณ์ ยังจำผู้สัมภาษณ์ใน B ได้ไหมครับ ตอนที่คุณเทอร์เรนซ์เดินเข้ามาในห้องถือสมุดเข้ามาแล้วก็ทำสมุดตก แล้วก็ทำเป็นเก็บ แล้วก็ชวนคุยเป็นเรื่องขำขัน ใน B หัวเราะด้วย และหัวเราะในจังหวะที่ใกล้เคียงกัน หัวเราะในระดับที่ใกล้เคียงกัน การหัวเราะในระดับที่ใกล้เคียงกันนี้สามารถสะท้อน EQ คนได้มหาศาลครับ และไม่มีตำราไหนเขียนลงไปยกเว้นตำราเล่มนี้ และเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับว่าทำไมการหัวเราะมันจึงเป็นสิ่งที่สามารถสะท้อนความสามารถทาง EQ ผมอยากให้ทุกท่านดูภาพภาพนี้นะครับ สภาพอารมณ์และก็ระดับพลังงานของมนุษย์หากเขียนออกมาเป็น quadrant นะครับ จะมีอยู่สี่ช่อง อันนี้คือแนวนอนคือสภาพอารมณ์ครับ ฝั่งซ้ายคือบวก ฝั่งขวาคือลบ ส่วนแนวตั้งครับคือพลังงาน พลังงานมีทั้งสูง และก็มีทั้งต่ำ ทุกท่านจะเห็นแผนภาพภาพนี้นะครับ หากแบ่งเป็นสี่ quadrant จะมีสภาพอารมณ์และพลังงาน พลังงานจะมีสูงต่ำ สภาพอารมณ์จะมีบวกลบ สภาพอารมณ์บวกและสูงก็คือ ร่าเริง เฮฮา แต่ถ้าเป็นสภาพอารมณ์บวกแต่อยู่ในระดับพลังงานต่ำก็จะสุขุม สงบ ทีนี้ครับมาดูโซนฝั่งลบ หากคุณมีสภาพอารมณ์ลบแต่อยู่ในระดับพลังงานสูงก็คือโกรธเกรี้ยว แต่ถ้ามีสภาพอารมณ์ลบแต่อยู่ในระดับต่ำก็อาจจะหงุดหงิดนิดหน่อย การอ่านพลังงานและสภาพอารมณ์คือการที่คุณรู้ว่าคนคนนั้นอยู่ในช่องไหนระหว่างสภาพอารมณ์สูงบวก สภาพอารมณ์สูงต่ำ สภาพอารมณ์ลบสูง สภาพอารมณ์ลบต่ำ สิ่งที่เขาประเมินได้จากการวัด EQ คนครับ หากคุณสนทนากับใครและคุณหัวเราะ และเขาหัวเราะไปกับคุณ มันหมายความว่าอีกฝ่ายกำลังพยายามปรับจูนพลังงานและสภาพอารมณ์ของเขาให้สอดคล้องกับคุณ นั่นหมายความว่าการเรียนรู้ที่จะปรับสภาพอารมณ์และพลังงาน มันคือทักษะสำคัญของคนที่มี EQ ที่สูงครับ ซึ่งตรงนี้น่าสนใจมาก หากสมมติคุณผู้ฟังกับผมเราคุยกัน แล้วคุณหัวเราะ แล้วผมไม่ได้หัวเราะผมนิ่งสงบเลย เราจะจูนกันไหมครับ ก็ไม่ค่อยถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าคุณหัวเราะแล้วผมก็หัวเราะด้วย ผมกำลังพยายามที่จะเรียนรู้ในการปรับตัวเข้าหาคุณ ผมกำลังเพิ่ม EQ ตัวเอง สิ่งนี้แหละครับคือการอ่านพลังงาน และเขาได้ค้นพบจากการสัมภาษณ์คนเพื่อที่จะมาเป็นนักบินอวกาศ ดังนั้นคุณได้รู้แล้วครับ คอนเซปต์ที่สะท้อนได้เลยว่าคนคนนั้นมี EQ สูงหรือเปล่า สิ่งนั้นคือ การหัวเราะครับ แต่ผมจะแปลให้ง่ายๆนะครับ มันอาจจะไม่ใช่เพียงแค่การหัวเราะ มันอาจจะหมายถึงการที่เขาปรับเปลี่ยนพลังงานให้สอดคล้องกับคุณ หากคุณอารมณ์ดีและเขาพยายามทำให้ตัวเองอารมณ์ดีตามไปด้วย แสดงว่าเขา EQ สูงมาก ทีนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังบางท่านก็จะมีคำถาม อ้าวคุณไลออน แล้วถ้าคนคนนี้เขาอารมณ์เสียมาเลยล่ะ เราจะต้องเปลี่ยนให้เรามีอารมณ์เสียไปด้วยหรือเปล่า ไม่ครับ แต่หากคุณเป็นคนที่มี EQ สูง สิ่งที่คุณจะทำก็คือ คุณจะไม่ไปอารมณ์บวกใส่เขาทั้งที่เขาอารมณ์เสีย คุณจะไม่ไปให้คำแนะนำอะไรเขา แต่คุณจะค่อยๆพยายามเข้าใจความรู้สึกเขา และหลีกเลี่ยงที่จะตัดสิน คุณจะไม่ได้ทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ แต่คุณแค่ทำให้ตัวเองเรียนรู้ที่จะเข้าใจเขา และเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะเข้าใจเขา เขาก็จะค่อยๆเข้าใจคุณ และบางทีเขาอาจจะอารมณ์ดีขึ้นโดยที่คุณไม่ได้ไปไปยัดเยียดอะไรเขาเลย นี่คือพลังอำนาจของคนที่มี EQ สูงครับ ดังนั้น สภาพอารมณ์และพลังงานมักจะแสดงออกผ่านสัญญาณที่ไม่ใช่คำพูด สัญญาณเหล่านี้มีความสำคัญ เพราะการอ่านอารมณ์ให้แม่นยำทำได้ยากมากๆครับ ผมขออนุญาตอ่านอีกครั้งนะครับ การอ่านอารมณ์ให้แม่นยำทำได้ยากมากๆ ดังนั้นการอ่านพลังงานและสภาพอารมณ์ มันคือเรื่องของความรู้สึกล้วนๆครับ และถ้ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกแสดงว่าคุณทุกคนผมด้วยมีสัญชาตญาณนั้นอยู่ในตัว หนังสือเล่มนี้จึงเขียนไว้ครับ เมื่อคนหนึ่งหัวเราะและอีกฝ่ายแค่ตามน้ำไปเฉยๆ คุณจะรู้ได้ เพราะแม้จะฟังดูคล้ายกัน แต่สภาพอารมณ์และระดับพลังงานของพวกเขาไม่ตรงกัน สมมติคุณผู้ฟังหัวเราะเฮฮามากเลย แต่ผมเขาเรียกว่าขำกลบเกลื่อน ต่อให้คุณไม่ได้ใช้เหตุผลคุณก็จะรู้สึกได้ ถึงแม้ว่าเรากำลังหัวเราะด้วยกันทั้งคู่ แต่ถ้าใส่ใจฟังดีๆ คุณก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าระดับเสียงและจังหวะมันไม่สอดคล้องกัน ถ้าระดับความพึงพอใจและการตื่นตัวไม่ตรงกัน แสดงว่าความคิดก็ไม่ได้สอดประสานกัน ดังนั้นเราแสดงความฉลาดทางอารมณ์โดยแสดงให้ผู้อื่นเห็นว่าเราได้ยินอารมณ์ของพวกเขา ขีดเส้นใต้คำนี้ครับ ได้ยินอารมณ์ของพวกเขา วิธีการก็แค่เริ่มต้นจากการสังเกตสภาพอารมณ์และพลังงานของอีกฝ่าย จากนั้นก็จับคู่ให้เข้ากัน สภาพอารมณ์และพลังงานเป็นเครื่องมือที่ไม่ใช่ภาษาสำหรับสร้างการเชื่อมต่อทางอารมณ์ มันช่วยให้อีกฝ่ายเห็นว่าเราอยากที่จะสอดประสานกับพวกเขาครับ ดังนั้น keyword ครับ การได้ยินอารมณ์ครับ นี่คือ keyword ของ episode นี้ครับ การได้ยินอารมณ์ และอารมณ์และพลังงานของมนุษย์มีอยู่สี่ quadrant มีสี่ช่อง พลังงานและสภาพอารมณ์ ในฐานะที่คุณเป็น super communicator นะครับ ผมจะให้ challenge หลังจากนี้ที่คุณจะไปคุยกับใครสักคนหนึ่ง ลองดูหน่อยครับว่าพลังงานและสภาพอารมณ์ของเขาอยู่ในโซนไหน ถ้าอยู่ในโซนบวก คุณลองปรับตัวเองให้อยู่ในโซนเดียวกับเขา ถ้าเขาอยู่ในเชิงลบ ลองทำความเข้าใจหน่อยว่าเขาอยู่ในเชิงลบนั้นเพราะอะไร และเรียนรู้ที่จะความทำความเข้าใจเขา และคุณจะเห็นความมหัศจรรย์บางอย่างครับ ถ้าคุณได้ทำคุณจะรู้ครับ และสำหรับ episode นี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกัน part ต่อไปสำหรับ episode นี้ทางผู้ร่วมงาน The Library และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่าน โปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ หนึ่ง ล้าน sub ด้วยครับ ได้ไหมครับ รู้สึกว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงเร็วใช่ไหมครับ รู้สึกว่าจัดการชีวิตตัวเองมันยากขึ้น วันนี้เราจะมาแก้สิ่งนั้นกันครับ ถึงแม้มันจะมีบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ แต่จะมีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมาก และถ้าคุณควบคุมสิ่งนี้ได้ คุณจะควบคุมทุกอย่างในโลกนี้ได้เลย สิ่งนั้นครับคือตัวท่านเอง เพียงแค่ว่าคุณไม่ยอมแพ้ และวินัยชีวิตจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้คุณก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นไปได้ สัมมนานี้ครับจัดขึ้นในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัตร Silver คุณจะได้เรียนออนไลน์ สอง วันในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ สิงหาคม และบัตร Gold ครับ หากคุณอยากจะมาเจอสัมมนาสดแบบ onsite ลงมือทำจริงๆ เจอเวิร์กช็อปจริงๆ เจอ community จริงๆ เราจะมาได้เจอกันตัวเป็นๆด้วย สามารถดูรายละเอียดได้ที่ ไลน์ at at the library หรือจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับ และเวลาเรามาเจอกันครับ เราจะมาค้นหาเครื่องมือนี้ไปด้วยกัน เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ